สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกๆท่าน สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้า พ่ออาวแม่อาครับผม สวัสดี FC ประเทศใกล้เคียงนะครับ กัมพูชา สวัสดีแม่อาวบองประโอน กุมกุบคะเนียเด้อครับเด้อ สบายดี FC ทั้ง สปป.ลาวนะครับเนาะ สวัสดีทุกๆคนทั่วโลก สวัสดีหยังคักแท้ บอกหน่อยๆนี่สิว่าเด้เนาะ คือสวัสดีโดนแท้เนาะครับ กะอย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวนายเด้อพี่น้อง อยากเอาของดีมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บอกไว้แล้วนะครับเนาะว่าสิมีเซอร์ไพรส์ สิมีเซอร์ไพรส์สำหรับชุด ตั้งแต่ชุดออนซอนแฮงๆเนาะครับ แล้วก็ออนซอนสุกแฮงๆ คือว่าเนื่องจากไฟเขาเหลือนะครับ ไฟเหลือใช้เหลือเก็บ เหลือใช้งาน เหลือปั่นน้ำ ผมแถมฟรีนะครับ มื้อนี้แถมฟรีไปเลย บอกแล้ว เซอร์ไพรส์ครับผม ผู้ใดติดตามไว้ สี่ชุดแรกเท่านั้นนะครับ แถมชาร์จเจอร์ นี่ ไว้ชาร์จแบตเตอรี่ เก็บไฟ ใส่ไฟ 12 โวลต์ได้นะครับเนาะ ใส่ไฟ 12 โวลต์ได้ เอาไปชาร์จแบตครับผม 12 โวลต์ เอาไปชาร์จแบต 24 โวลต์ก็ได้เนาะครับเนาะ ตัวนี้เนาะ แถมพร้อมเบรกเกอร์ ติดเบรกเกอร์ให้พร้อมครับพี่น้อง ชาร์จเจอร์พร้อม มูลค่าประมาณ 300 400 ประมาณ 500 บาท รวมๆแล้วประมาณ 500 บาท แถมฟรีไปครับผม แถมฟรีไปเลย เอาไปไว้ชาร์จครับ เอาไปไว้ชาร์จแบต เอาไปไว้ใส่ไฟแสงสว่าง เอาไปปั๊มน้ำที่ใส่ 12 โวลต์ ไฟ 12 โวลต์ 24 โวลต์ เอาไปใส่กับอินเวอร์เตอร์ แปลงไฟเป็นไฟบ้านก็ได้เนาะครับเนาะ ใส่ไฟฟรีๆไปเลย ถึงราคาปั๊มน้ำสิเป็นราคารากหญ้า ราคาที่แบบต่ำๆนะครับ แต่ความสามารถเขาบ่ได้ต่ำตามราคาเด้อครับ ความสามารถเขาหลาย นี่เลยครับพี่น้อง รวมๆแบบนี้เลย ชุดนี้ก็เป็นชุดออนซอนสุกแฮงๆเนาะครับเนาะ แถมฟรีไปเลยครับ ชาร์จเจอร์ ออนซอนสุกแฮง 17,900 บาทเนาะครับ ชาร์จ เอาไปชาร์จจั่งใดซ่างเนาะครับเนาะ เอาไปแบบนี้ครับพี่น้อง พี่น้องสิบ่ได้สายนี่เด้อครับ บ่ได้เฮ็ดให้ บ่ได้เฮ็ดให้ เนื่องจากแถมไปหลายแล้วนะครับเนาะ ยังบ่ได้เฮ็ดสายนี่ให้ ก็ไปหาสายมาครับ ใส่แบบใดครับ ก็เอามาคีบครับผม คีบปั๊บ นี่ คีบบวก คีบลบนะครับ ชาร์จเจอร์สิรอนะครับ รอไฟ เขาสิรู้ว่าเฮาใส่ไฟเท่าใด สิรู้ว่าใส่ไฟ 12 หรือใส่ไฟ 24 ชาร์จเจอร์นี่สิฉลาดนะครับ ชาร์จเจอร์นี่สิฉลาด ผู้ใดอยากได้นะครับ นี่ ตะกร้าสีเหลืองๆอยู่หม่องนี้ครับ กดซื้อโลดนะครับ ประมาณ 300 บาทนี่แหละครับ บ่เกินนี้นะครับ กะพอต่อเลยครับ พอไฟเนาะครับ พอไฟเข้าแล้ว ชาร์จเจอร์รู้ว่าใส่ไฟเท่าใด 12 หรือ 24 ตอนนี้ผมใส่ไฟ 12 นะครับ ให้เปิดเบรกเกอร์เลยครับ ชาร์จเจอร์รู้แล้วเนี่ย เปิดเบรกเกอร์ พู้น บักอย่างดีครับพี่น้อง ชาร์จบักไวเด้อครับ ชาร์จบักเร็ว เนื่องจากแผงเขาวัตต์หลายแอมป์หลายเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ วัตต์หลายแอมป์หลายก็สิชาร์จไวแน่เนาะครับ สิชาร์จดีกว่าตู้ชาร์จพุ้นล่ะครับ อันน้อยๆ นำบ้านเฮาที่ซื้อมาใช้ชาร์จนั่นแหละครับ ราคานี้บ่ได้บวกเพิ่ม แถมฟรีสี่ชุดแรก สี่ท่านแรก ในชุดออนซอนแฮงๆ แล้วก็ออนซอนสุกแฮงๆ เด้อครับเด้อ สี่ท่านแรก ผู้ใดกดติดตามไว้เนาะครับ สิได้เห็นไวกว่า ผู้นั้นล่ะครับ สิได้ไปใช้ บ่ได้คิดค่าหยังเพิ่มนะครับ เพิ่มความสามารถเข้าไปโดยการชาร์จแบตอีกเนาะครับเนาะ บ่ว่าได้ปั๊มน้ำอย่างเดียว บ่ได้ปั๊มน้ำก็เอามาชาร์จแบตได้ครับผม บ่ได้ไปสูบน้ำ น้ำส่วนตัวปั๊มนะครับเนาะ 5,100 ลิตรต่อชั่วโมง โอ้ ปั๊มคือน้อยแท้ พี่น้องอย่าว่าเขาน้อย เล็กพริกขี้หนูนะครับ 5,100 ลิตรนี่ครับ ต่อชั่วโมง ต่อชั่วโมงหนึ่งมื้อนี่ ตั้งแต่ 6 โมงเช้านี่ ถ้าผู้หมั่นผู้ขยันนี่เอาออกไปตั้งแต่เช้านี่ หันหน้าใส่ตะเว็นโลดครับ หันหน้าใส่ตะเว็นให้รับแสงได้ เฮ็ดงานได้ตั้งแต่ 6 โมงถึง 7 โมงเช้านี่ แล้วก็โดยประมาณช่วงเริ่มทำงานนี่ก็ตั้งแต่นี่แหละครับ จนฮอด 6 โมงแลงก็เป็นไปได้เนาะครับ ถ้าแดดดีแสงดีแล้วก็ย้ายแผงตามแสงเนาะครับเนาะ มื้อหนึ่งสิสามารถทำงานได้อยู่ประมาณ 51,000 ลิตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ โดยประมาณเนาะครับ พี่น้องท่านใดสนใจ ผู้ใดอยู่ใกล้ เบิ่งไว้โดนแล้ว อยากได้อยากเห็น มาหาผมเด้อครับเด้อ มาหาผมอยู่บ้าน โทรออกมาก่อนค่อยออกจากบ้านเนาะครับ โทรหาผมก่อนค่อยออกจากบ้าน ผมอยู่บ้านหนองแก ตำบลตาหลังใน อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้วนะครับ อำเภอใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียง แนะนำให้ขี่รถมารับ มาเอาเอง สิบ่ได้มีค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ โทร 0816335002 ขอบคุณหลายๆ ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้า พ่ออาวแม่อา พ่อน้าแม่น้าที่เพิ่นกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ